สวยค่ะ อันนี้ถ้าเรามาอุ่นใหม่นะคะเป็ดเป็ดที่แฟนย่างเมื่อวานนี้นะปิ้นมาทางนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ กลับมาทางนี้ก็เป็นแบบนี้ เราจะมาสับเป็ดค่ะ ก่อนเป็ดก่อนสับเป็ด ทำอะไรคะ <laughs> โอเคสักห้าเนาะ เพื่อให้หัวไหล่มันดีขึ้นเราจะได้สับเป็ดได้ง่ายขึ้นนะคะนี่การเป็นวิธีสับเป็ดที่ <laughs> ไม่ใช่ละค่ะที่จะอื้อ อื้ออย่างนี้ได้นะคะ เดี๋ยวกัน ขยับนี่ก่อนเดี๋ยวทำให้ดู จำไว้ จะออกกำลังกายได้ทุกทีเหมือนกันนะ แต่ว่าก็เหมือนเต้นก็ออกกำลังกายนะ แต่ว่าเพิ่งเต้นไปเมื่อกี้ค่ะ เตะ เขาวางแล้วเออ เออ เราจะได้แข็งแรงที่หัวไหล่นะเราจะได้สับเป็ดได้ดี พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะเราจะมาสับเป็ดค่ะซึ่งเป็ดก็ได้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเป็ดที่แฟนไทยรัฐเมื่อวานนี้แต่มันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ไทยรัฐก็มาใส่ตู้อบนะคะเพื่อให้เป็ดมันสุกขึ้นแล้วก็ มันก็ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ว่า ก็มีไหม้อยู่ใต้ๆนะคะเดี๋ยวไทยรัฐจะใส่ถุงมือก่อนนะเดี๋ยวจะสับเป็ดให้ดูแล้วก็ ตอนแรกไทยรัฐว่าจะเป็นสับข้างนอก เพื่อจะได้เห็นบรรยากาศฝนตกด้วยอย่างเงี้ยแต่เหมือนกับมันต้องทำอะไรหลายอย่างต้องปูต้องอะไรเนี่ย บอกแฟนอยู่แต่คิดว่าจะสับตรงนี้ดีไหมคะเดี๋ยวนะคะให้ไทยรัฐใส่ออก เอ่อถุงมือก่อนนะคะ ทุกครั้งเพราะว่า ทำกันไทยรัฐชอบใส่ถุงมือมากเลย อยู่บ้านก็เหมือนกันทำนู่นทำนี่ล้างช่วยล้างจานเพราะว่าเราทำความสะอาดแล้วก็ไม่ค่อยดีผิวมันแห้งโอเค เราจะมาสับเป็ดกันนะคะ ก็จะใช้เขียงเกือบร้อยปีนี่แหละค่ะ <laughs> ประมาณนั้นอาจจะมากกว่านั้นอีกเพราะดักได้จากบรรพบุรุษบรรพบุรุษอะไรประมาณนั้นนะคะ เออ เห็นไหมคะที่เราบอกเวลาสับน้ำมันก็จะไหลลงมานี่เห็นไหมเขียงโบราณเขา ก็ทำไม่ดีเนาะเวลาเราย่างเสร็จหรือว่ากินเราก็ย่างแล้วก็วางน้ำมันก็จะไหลจืดลงนี่มันก็จะหมดไหลน้องลงนี่ใช่ไหมคะ นี่การเขียงเนาะพูดถึงเขียง ตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าข้างนอกมันฝนตกเนาะ แล้วก็ มันก็อุ่นๆอยู่นะคะแต่มัน นี่สับตรงไหนไปตรงไหนโอ้บางต้องสั่งมันก็จะไหม้นิดนึง ก็เนื้อเป็ดมันก็สุกแล้วเพราะว่าถ้าเราเอาไปย่างต่ออีกเพราะมันต้องทำให้สุกนะคะ สับไม่เป็นเราก็แค่กรีดเอาก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเขาบ่แม่นอัน ผู้เชี่ยวชาญ มันเป็นอย่างนี้ป่ะ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ กัดกิโลดค่ะ เพราะว่า ประมาณนี้ เห็นไหม ขยับมานิดนิดนึง ถ้ากับบุ้งจะสับทั้งไหนไปทั้งไหนก้อนนะคะ อันนี้คือก้นเป็ดนะคะ ถ้าไม่อยากจะสับแล้วคุยนานนะคะ เดี๋ยวมันจะแบบว่า โม่นานใช่ไหมคะ ให้ดูสับไปเลย ก็สับตามที่เราคิดว่าจะสับนี่แหละค่ะ ของซิละเนาะใส่ซิ เห็นไหมคะ ถ้าทำแบบนี้ง่ายๆ เอาที่สะดวกละ เพราะเราไม่ใช่ เพราะมันถ้าเราเป็นคน ที่จะเก่งเรื่องสับอะค่ะ ทำให้ดูค่ะ ส่วน ส่วนเอ่อ เขาเรียกอะไร นี่ค่ะก็ ส่วนอันดำๆให้คนที่เขาจะกินเขาแกะออกเองแฟนบอกว่างั้น เดี๋ยวฉันจะแกะออกเองเราไม่ต้องแกะให้ใคร ลูกเขาก็แกะออกเองไอ้ที่มันไหม้อะค่ะ ก็ปล่อยมันไหม้เป็นธรรมชาติของมัน มันจะได้มีความหอมของอ่ะ เอ่อถ้าว่าบ้านเขากับเตาถ่านเตาเทินอะเวลาย่างมันก็จะมีความหอมที่แตกต่างกับเตาแก๊สใช่ไหมคะ ประมาณนั้นนะคะให้มันมีไอไออุ่นของความไหม้บ้าง บางทีเราก็ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องถูกต้องทุก อย่างอะทำกับข้าวแล้วก็เป็นแบบนั้น เหมือนกับสับไทยรัฐมาสับโชว์แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่ามันถูกต้องนะคะ แต่แล้วก็ไปกินได้เหมือนกัน แล้วก็แบบนี้อ่ะทำง่ายๆ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมันมากอะไรแบบนั้นนะโอ้เสียดาย ปีกนี่นะเอาไปตุ๋นซีอิ๊วนะอร่อยนะชอบไทยรัฐชอบ ไปซื้อลืมไป ไปซื้อมันจะมีโอ้ยดีค่ะ ไม่ต้องทำเองอันนี้ ตุ๋นเป็ด สะดวกค่ะ ที่ฮ่องกงนะของกินเยอะเยอะ ขอให้มีตังค์ <laughs> อยู่ที่ไหนก็เหมือนกันเนาะขอให้มีเงิน ของกินอยู่บ้านเขาก็หลายกันอยู่ใส่กันค่ะ แต่ความสะดวกหมายถึงการทำเสร็จนะมันอาจจะบ้านเราอาจจะ มีคนทำขายเยอะใช่ไหมแต่ที่นี่เราต้องทำกินเองใช่ไหมถ้าส่วนมากสิ่งที่เราเราเป็นต่างชาติเนาะ กับข้าวบ้านเขาบางคนเขาก็ไม่ได้ซื้อแบบว่า ทุกอย่างนะคะ เห็นไหมคะเสร็จไปจานหนึ่งแล้ว ก็ประมาณนี้แหละค่ะ สวยสุดๆสวยแล้วเนี่ย เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะ ให้ซะอันนี้จะสับออกซะหน่อยเนาะมันค่อยจะแบบว่าดูสวยงามนิดนึง มันเหมือนกับคนกัดกินนะไม่ใช่นะคะให้ละให้ละล่อออกเมื่อกี้ มันจะได้ไม่เหมือนว่าคนนั่น ก็ต้องเฮ็ดสวยงามไม่เฮ็ดให้ผัวกินก็ได้ เออ การมันเป็นตะเบิงจักหน่อย ถึงมันจะบ่ค่อยแซ่บรสชาติไม่อร่อย แต่ว่าขอให้มันน่าทานอย่างเงี้ย เมื่อวานนี้ก็ย่างนั้นเค็มไป <laughs> หมักอะไรนะ หมักเอ่อหมักเอ่อเขาเรียกอะไร หมักหมูย่างอะค่ะ นัวเกินพิกัด แต่ว่ากินกับข้าวเลยลูกก็กินกับข้าวไปทำงานเมื่อเช้านี้ค่ะ แล้วก็ไปส่งลูกแล้วก็ไปซื้อทุเรียน เดี๋ยวไทยรัฐจะเอาทุเรียนมาโชว์นะคะ ได้ทุเรียนมาสองกล่อง มันเหลือกล่องสองกล่องสุดท้ายที่ร้านน้องอ้อนนะคะไทยรัฐก็ไปได้มาสองกล่อง ซึ่ง เอ่อถ้ายังไม่ได้ชิมนะคะ เดี๋ยวแล้วก็ขึ้นรถมาแล้วก็ว่ามันหอมแล้ว ทุเรียนนะพูดถึงทุเรียนโอ้ย <laughs> ตอนนี้มาสับเป็ดก่อนนะคะได้มาสองกล่องแต่ว่ามันยุ้มไม่ค่อยใหญ่หรอกค่ะจะดูแบบ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะคะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าสตรอเบอรี่อยู่ค่ะ แต่ว่าไทยรัฐไม่ค่อยชอบสตรอเบอรี่เท่าไหร่กินได้นิดหน่อย ซื้อมาก็แฟนส่วนมากส่วนมากกินเนาะให้จะสับเห็นไหม มาสับอันเป็ดก่อนเนาะจะไม่พูดเรื่องออกนอกทางก่อนเนาะ มักมักออกนอกเส้นทางนะคะถ้าเป็นคนก็แบบว่าอ่า พ่อบอกไปทางนี้ไปทางนั้น พ่อแม่อีพ่ออีแม่บอกไปทางนี้ไปทางนั้นนะสินะเด็กน้อยเนาะ ก็ประมาณนั้นนะพูดออกนอกลู่นอกทางนะคะ พูดเรื่องเป็ดก่อนนะคะ เป็ดสวยมากเลยนะคะ แฟนเป็นคนย่างนะคะ แล้วก็ไทยรัฐก็ เอามาอุ่นให้มันสุกอีกนิดนึงค่ะ แต่ว่าสับเป็ดไทยรัฐก็สับไม่ค่อยจะสวยนะ แต่ก็ช่างมันเดี๋ยวไทยรัฐจะสับระวางไว้ตรงนี้เลย ไทยรัฐจะเห็นว่าเขากินลงเนี่ย งามๆค่ะเห็นไหมคะ อาจจะเละนิดนึง เขาจะสับจังไหนบอลมันเละ ท่านมันก็จะมีกลิ่นอายของความ อันนั้นหน่อย โอเคค่ะเห็นเป็ดไทยรัฐบอกหลบไปก่อนเนาะนี่ให้เห็นเป็ดไทยรัฐก่อนเดี๋ยวโชว์รวมๆกันให้ดูนะคะไทยรัฐจะไม่ตัดใจ บางทีก็ไม่อยากกดนะคะให้มันยาวไปเลยดีกว่านะเหมือนนะคะที่เข้ามาดูไทยรัฐ ขอบพระคุณค่ะที่เข้ามากดติดตามขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะอยู่ใกล้ๆจะไปขอบพระคุณใกล้ๆจะไปไหว้สวยๆอันนี้ไหว้ผ่านตรงนี้ก็เหมือนกับไหว้จากความข้างในค่ะขอบคุณจริงๆนะคะ ไหว้จากข้างในหัวใจเลยขอบคุณมากๆเพราะว่าเพราะว่าเพจไทยรัฐเนี่ยชีวิตไทยรัฐเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรพิเศษอย่างที่บอกนะคะ มันก็คือ เล่าเรื่องชีวิตตัวเองบ้างทำผิดบ้างถูกบ้างก็ให้อภัยไทยรัฐด้วยนะคะ บางทีแล้วก็ทำจับกล้องหมุนไปหมุนมามันก็ไม่ค่อยมืออาชีพอะค่ะ แต่ก็ขอบพระคุณที่หลายคนเข้ามาดูขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือคอมเมนต์ไม่ดีก็ไม่เป็นไรค่ะก็เอาตามสบายได้เลยค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ แต่ ก็จะไม่ตอบโต้ เพราะว่าไม่มีเวลาตอบโต้ค่ะ ทำงาน <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะไม่ตอบโต้อยู่แล้ว ค่อยเป็นคนบ่สู้คนอยู่แล้วปกติ เพราะอีพ่อค่อยวางสั้น แต่ข้อยก็รู้จักป้องกันเจ้าของอยู่ค่ะแบบว่ายังไงอะ บ่ตอบโต้แต่กับบ่ได้โง่ไอ้คนกระโดดนะแต่พ่อแต่ก่อนพ่อพาบอกว่า เราถึงเลยพอว่าเนาะว่าว่าอีหลาน่ะเออเป็น ยังโง่หลายสินะ ไม่ใช่ตำตัวอีพอว่า <laughs> แต่มาอยู่กับผัวแล้วก็ไม่ได้โง่มากนะ แล้วก็ ไม่ให้ใครข่มเราเราไม่ข่มใครอะไรแบบนี้ค่ะว่าเรื่องสับเป็ดออกไปทางพูดอีกแล้ว โอเคคุยกันให้กันฟังเนาะให้แฟนคลับคนที่เข้ามาติดตามหรือคนที่เข้ามาดูค่ะชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เมืองนอกนะคะนี่จะสับแล้ววางไว้ตรงนี้เลยนะอันนี้ยาวไปยาวไปโบกดเลยนะโบเทกเลยนะคะ <laughs> โอเค อย่ายาวก็แบ่งลงลงเอาก็แล้วกันเพื่อให้มันอยู่ในโลกโลกโซเชียลทุกวันนะคะไทยรัฐก็อยู่ตรงนี้ทุกวันจริงๆนะคะขอบพระคุณค่ะนี่ค่ะสับแล้วก็วางไว้นี่สมมติว่าอันนี้สำหรับวางกินได้เลยก็ได้นะคะเนี่ยแต่ก็ต้องจัดระเบียบนิดนึง หมายถึงว่าถ้ามันเป็นน้ำมันก็จะไหลลงมาอย่างนี้ใช่ไหมเขาวางใส่เขียงกินเลยสิก็ได้ค่ะ แล้วก็เวลาน้ำมันอะไรมันก็ลงมันไม่ค่อยมีน้ำมันแล้วนะเห็นไหมเป็ดสวยมากเลยนะคะ ตรงเนื้อเป็ดบะเมนสบาเลย เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไทยรัฐจะให้ดูเอาใกล้ๆคู่กันเลย เห็นไหม เดี๋ยวไทยรัฐจะเอาใส่จานใหญ่เพราะว่า โอ้ยเป็ดน่ากิน โอเคนะคะ เดี๋ยวสวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามไทยรัฐขอบพระคุณค่ะช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวนะคะเราให้ดูใกล้ๆนะคะสะอ่อนเป็ดผัวย่างค่ะ สวยค่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูใกล้ๆค่ะพร้อมน้ำจิ้มแก้วส้ม <laughs> หมดมีอ่ะไทยรัฐจะตำถั่วหรือตำถ้าซื้อถั่วมาด้วยแล้วก็ถ้ามีมะละกอด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาตำหรือเปล่าจะตำถั่วหรือตำมะละกอยังดูว่าฝนว่าเล่นนะ <laughs> เห็นไหมคะจะเห็นเป็ดไทยรัฐไหมฝนลินบ้านเขาน่ะค่ะฝนลินนะคะถ้าให้เห็น ก็ เป็ดย่าง มันก็อย่างนี้แหละค่ะมันก็มีดำๆบ้างนะคะก็โชว์ไปเหมือนเดิม อืม โอเค